เนี่ยไอ้ไข่ห้อยนะเนี่ยไอ้อ๋อ
This is gonna be the best day of my
โอ้โหที่กูเลือกก่อน
มึงจะหลุดอีกนะ
เออ ดูลำบากลำบนจังวะ
เย้ย เดี๋ยว
ชีวิตมันต้องก้าวเดินตามหาความฝัน เหมือนเหนื่อยเลยขอพักแป๊บ
ขามึงพันกันแล้วอ่ะ กลางมา
สเปคบา
เออเคยเห็นพอมังกรฟ้าเปล่า
สติด
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
แบบไอ้ยังแบบมังกรฟ้า
มันใส่ผ้าโคมันใส่เสื้ออย่างนี้เหรอวะ
แต่ต้องไม่ผ่ามังกรฟ้าควยยืดจังเลย ควยยืดมากเลยอ่ะ
อ้า ขากูพันหมดแล้ว
เนี่ยไอ้ไข่ห้อยนะเนี่ยไอ้อ๋อ ยังมีหมุดเออเลย
จิกขา
ใช่มัน โอ้ยเหี้ย
ดูระหว่าง
แล้วมึง
โอ้โห
ดูระหว่างกลางไว้ก่อน
มึงดู
แล้วของมึง
มึง มึงดูหามมันดี
เอา
อ่า
เหี้ย
ใครมันฮือวะ ไหนออม กลับหน่อยดิ
มึงจับไข่ออมไหมอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะ
เตียงเลย
เป็นทิปเปอร์เฮดก่อน
เฮ้ย พยายามจังวะ
เอ้ย
I am winner
เอ้ย
เออ
อะไรของมึง
โอ้แม่งมาด้านซ้าย
นี่
เฮ้ยมึงดูตรงกลางเลย
แล้วมันกลายเป็นป่า
<laughs> เป็นป่า
เอ้ย
แล้วคนมายืนต่อตัวกันได้ยังไงวะ
ตัวเออะปล่อยตัวเอ
ตัวดีแชมป์ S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  แชมป์ ดีดีดี
แชมป์ตัวดีตัวดีแชมป์
แชมป์ดีดีแชมป์ดี
เอ้ย
แชมป์ W W W
เฮ้ย
แชมป์ดีดีดี แชมป์ เดชช็อตอะ
เดี๋ยวถอดพ่อดิ
ไอ้เย็นใจเย็น
ดูหน้าตัวกูด้วยเล่นเปล่า
นั่นไง พอแล้วแชมป์
เอ้าหล่นทำไม
ทำไม โอ้โห
คุณจะเป็นที่หนึ่งให้ได้
แชมป์
เอ้ย
ตัวเอส
WASD ปล่อยแม่งให้หมด นั่งกอดเข่าได้เลยออม เอ้ยดึงหัวแพะ
เฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์
เอ้ยไอ้โมไอ้โม อีกนิดเดียว
เอ้ยไปไม่ได้
ไอ้โม
เอ้ยไปไม่ได้
อย่ารีบเว้ย
ดีดีดี
เออ
เอ้ย
ไอ
เอ้ยตัว
เกือ้บ
ยิบหาย
กันอ่ะ
เออ
เป็นตัวกันอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันตัวใส
เฮ้ยเฟี้ยว สีลุง
ๆเออ ตานี้
เฮ้ยมันมาเฟียนว่ะ
กูไปเว้ย
เฮ้ยมันมาเฟียนว่ะ
เออมันเป็นเสียง
เออ
แม่งหน้าหายกู Slender Man มาเล่น
เฮ้ย
ยังไม่ถึง
เฮ้ย
เร็วจังวะแม่ง
โอ้มจับอะไรอ่ะ
จับกล้วย เอ้ย
ไม่ไหวจังวะ
เออ
40 วิเอง
เอ้ย
ต่อไปกูนี่ไง
มา ตานี้กูมาเสียน
อ๋อเหนื่อยขอพักแป๊บกล้าลงไปอยู่ข้างล่างว่าแชมป์ตรงขาค่ะ
กาก็เฮียอะไรเฮีย
เออเผากอดฟ้าเร็ว
เบาก่อนฟ้า
มึงพลาดแน่ออมตานี้มึงแพ้แน่ มึงขึ้นช้าเท่ากูเลย ตัวเอตัวเอส ตัวดี
AS
ตัวเอส ตัวดีตัวดี ตัวเอ W ปล่อยแม่งให้หมดอะแล้วลงไปอยู่ข้างล่างอะ
เออแล้วก็แพ้ AW ANW ดูดเบียร์อร่อยอร่อยอ่ะ
แม่งเวลาเล่นเกมอื่นกูรู้นะเว้ย WASD เป็นไงทำไมกูมาเล่นเกมนี้แล้วแม่ง กูไม่รู้ว่าแม่งอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว นี่คือเหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้ยกดดันที่เบรกเลยอ๋อ30วิเหลืออีกตั้งไกล
เอ้ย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  เออไออ๋อ
สายไหมอะไรบ้าง
เอ้ยอ๋อมา
เอเอเอ
มัน
เฮ้ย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 
ไม่ให้เด็กแบบนี้
แพ้ไป แพ้ไป
รู้ถ้า
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง
แรก
เฮ้ย
แพ้แน่แพ้แน่ แพ้แน่
เฮ้ยเอสเอส
แพ้แน่
ไอ้ดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้
ไอ้อยากเล่น
โอ้ยเวน
ไอ้โบ
ไอ้
โอ
เฮ้ย้
ไอ้โม เนี่ย
แม่งเล่นกับเขาไปเยอะ
อยู่
ไอ้โมเอาเรื่อง
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมกันเล่น อื่นแล้วกูไม่รู้เท่านี้เลยวะ เฮ้ยเฮ้ย WS WS
เฮ้ยไม่ทัน
ตัวเอ
เฮ้ย
แล้ว
ตัวเอ
เฮ้ย ไอ้โม
เอ้ย
อีกนิดเดียวไอ้โม ปล่อยดิ
ยู
W
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นได้เหรอ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันเร็วจังวะ
แม่งเสียเวลาตอนตกนี่แหละ
เฮ้ย
โอ้โหใจสั่นแป้วเลยมึง
เร็วเลย
เออมึงเร็วจังวะ มึงเคยเล่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยไม่งั้นกูจะขอให้มึงซื้อมาอ่ะ เฮ้ย
มึงเร็วจังวะ ข่าวมังกรฟ้ามึงเบื่อแล้วน่ะ หน้าขี้เกียจอยู่แล้วน่ะ
เอ้ย
โอ้แชมป์
โอ้ย 40วิ
เอ้ยถึงแล้วเหรอ
เวลาเรียกเลยอะ
เล่นท่าไปเล่นท่าไหม
โอ้โห แชมป์ โอ้
โอ้ย แม่งเครียดเลยเกิดด้านซ้ายแม่งน่าเครียดเลย
ไอ้ออม ฉันมันแค่ไว้รัก เธอรักแค่
เล่นเป็นต้นกดดันเลย
เฮ้ยไอ้ออม
โหจริงจังเหรอวะไม่เงียบกันจังวะ
ไม่รู้ไอ้ออมเอ้ยเอาไอ้ออมไอ้ออม
เอาเฮ้ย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 
เฮ้ย
แขนบ้าง
ไปเอสดิเอ้ย เอสดิ
ดีดี ไก่ขายจังวะ
W A A S
อ้าว
D A S
โอ้เร็วเลย
W ด้วย เออ เอาขาดีบก่อน ไอออมแม่งเงียบว่ะแม่งซุ่มเงียบว่ะ แม่งจริงจังว่ะ
ไม่เงียบก็บ้าแล้วไม่ควรกดดันเลย
ดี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 
เฮ้ยอ๋อ10 วิ
ออม
10 วิ 10 วิ
ออม ออม
5 4 3ไอ้
เอ้ย
ไอ้โม
ไอ้หมอ
เออ
แม่ง แล้วจะจบเมื่อไหร่เดี๋ยวด่านเนี่ย
เอาเรื่องว่ะ
ตอนแรกชิวๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ตึงกี้เฮ้ยไอ้โมไอ้โมไอ้โม
โอ้
เออปีน
เฮ้ย
เอเอ ไปเอตัวเดียว ปีน เฮ้ย
โอ้ ยิงโม
W S W S เออ A D
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บอย
โอ้
บอย
แม่ง โอ้ ไอ้ห่า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย บอย
แม่ง
โอ้
ไอ้เหี้ยบอ
แม่งตกไอ้ห่า เล่นเขาไปเยอะโดนเองเลย
ไอ้ อะไรเพื่อน
โอ้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยกู
เร็วจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไอแชมป์ชนะเชียวเด็
เออ
ขนาดตาเมื่อกี้มึงยังไป3
เฮ้ย
วิเลยออม
เออ ก็กูเกิดฝั่งซ้ายไง
เอ้ยเอากูจะตายไม่โดนสักทีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แจม
ฮะอะไรอ่ะ
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แชมป์
ไอ้เหี้ย
มึงปล่อย
ใครชนะต่อไปเล่นแบบ
แชมป์มึงปล่อยทุกปุ่ม
ไปข้างๆนะ
ไม่งั้นกูจะพูดว่า dead shot dead shot มันจะ
ฮะอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามึงอัด
โกอ่ะ
<laughs>
คลิปนะ ถ้ามึงอัดคือมึง spoil คนทั้งโลกเลยนะ
เฮ้ยอย่าสนอย่าสนอย่าสน แค่เดชช็อตเองไม่ใช่ตัวแม่มด
แม่มดแม่ไง เฮ้ย
แชมป์10 วิอย่า
เฮ้ยเหี้ยทันปะวะ
ยิง อย่าโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
จบละออม เอามาอย่างแรกเลย
โอ้ย
บินไงวะอยากบิน เฮ้ยมาไวว่ะตานี้มันเซียนว่ะ
เฮ้ยไอออฟไอออฟ
เอากอดฟ้าลุย อ้าว
เฮ้ยจับใคร
เออจับอะไรอ่ะ
S S A W เดี๋ยวนี้มีซุ่ม ออม
เฮ้ยมันไวว่ะตาเนี่ย
เฮ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นตัวขึ้นไปก่อน
อ้าว อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเอ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโลภโลภ
เออ ดีดี ไอ้ตานี่แม่งไหวว่ะ
เฮ้ยอ๋อ 20 วิ20 วิ
อ๋อเอส
โอ้แม่งรอดว่ะ
ไอ้เหี้ยตานี้แม่งรอดว่ะ ไอ้ปล่อยเอดิ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
ไอออม
ย อ้าม
ไอออม
ไม่ โอ้
ไอดูดิ
ไอ้ เอาอ่ะ เหี้ยไอ้เหี้ย
ดูท่ากู ดูท่ากู